อักษรพวกนี้อลิฟลามรออลิฟลามมีมซอดนูนกอฟซอดอลิฟลามมีมกาฟฮายาไอน์ซอดและอักษรอื่นก็เช่นกัน มันไม่มีความหมายในตัวของมันเอง เป็นเพียงแค่ตัวอักษร และอักษรทั้งหมดก็มีหลักฐาน หลักฐานนั่นก็คือมาเพื่อการท้าทาย อัลลอฮ์ได้ท้าทายอาหรับ คำว่าอลิฟลามรอ กาฟฮายาไอน์ซอด กอฟ นูนอลิฟลามมีมไอน์ซีนกอฟ นี่เป็นอักษรพวกเจ้าไม่ใช่เหรอ อักษรพวกนี้ไม่ใช่เหรอที่เรียบเรียงเป็นคำพูดให้ได้พูดกัน ก็จงเอากุรอานแบบนี้มาให้ดูหน่อย คัมภีร์ที่เรียบเรียงจากอักษรพวกนี้ เพราะเดิมทีโดยส่วนใหญ่เมื่อมีอักษรพวกนี้เกิดขึ้นก็จะเริ่มด้วยคำว่ากุรอาน หลังจากนั้นซึ่งก็เหมือนกับ สุเราะห์นี้อลิฟลามรอติลกะอายาตุลกิตาบีอัลฮะกีม